ผักอบกรอบซุปเปอร์พรีเมียมครับ อืม สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา แหวกแนวจักหน่อยนะครับ กินผักอบกรอบนะครับ เป็นผักซุปเปอร์พรีเมียม นะครับของแนนชินะครับ กรอบแบบใดจะกรอบยังไงเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับ มีเห็ดหอมนะครับ มีมัน มีโอ้หลากหลายอย่างนะครับ มีแครอท มีฟักทอง มีกล้วยนะครับ เป็นอบกรอบสดๆใหม่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มา เอามากิน เอาเห็ดหอมก่อนพี่น้อง เบิ่งว่ามันจะกรอบหรือแข็งนะครับ อืม หอม กรอบ รสชาติ หวานมัน แต่ไม่ได้หวานมากนะครับ อร่อยมาก ส่งฟรี อืม กล้วยครับ ฟักทอง อืม สุดยอด อร่อย อันนี้ ไม่รู้จัก ตะกี้นี่นิยม คนฮิตกันหลายครับ ตะกี้นี่กินดี ผมก็ซื้อมากินดี อืม มัน ไม่หวานมากนะครับ แครอท สนใจ คลิกได้ที่ตะกร้าครับ ถั่ว อร่อยมาก อันนี้คือ มันฝรั่งหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ อืม กล้วยกับฟักทอง อร่อยกล้วยหอมมาก อือหือ สุดๆ เบิ้ง พี่น้องเอ้ย อื้อหือ คนมีอายุ ที่ฟันบ่ค่อยดี สามารถทานได้ครับ กรอบไม่แข็ง เป็นกรอบนะครับ อืม สุดยอดเลย เห็ดหอม อืม สุดยอด หอม ขนาดเห็ดหอมอ่ะ ยังหอมครับ เอาไปอบแล้วนะ สุดๆ อืม อันนี้จะออกมันๆแน่ ขออภัยนะครับ ลืมปิดเสียง เป็นครั้งแรกเด้นี่พี่น้องที่กินลงคลิป เมนูนี้ คิดอยากซื่อๆดอก อืม อยากกินกล้วยหอมอีก อันนี้น่าจะเป็นมัน ไม่ได้บอกว่ามีอะไรบ้าง เอออันนี้ น่าจะกีวีเนาะ อืม กรอบดี สุดๆ อร่อยด้วย ผมมักตรงที่ ไม่หวานมากนะครับ แล้วก็มัน กรอบ ปกตินี่คือถ้าหวานมากเนี่ยมันไม่อร่อย ตัวนี้ เว้าไทยบ่ได้มื้อนี้ <laughs> วันนี้ถือว่าเป็นคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ ด้วยเลย อืม เอาตัว นี่นะ มันคือหยัง ผมอยากรู้ อิหยังน้อ อืม คือได้มาหลายแท้ซั้นเดะ ขอซิมเบิ่งอีกรอบ ดูไม่ออก นึกไม่ออก กีวีก็บ่แม่นดอก เพราะว่าเมื่อกี้กีวีรู้จักอยู่ อืม ได้เยอะมาก เนี่ยกีวีหรือว่าจะใช่ บ่ผิดต้องขออภัยนะครับเด้อ บ่ค่อยได้กินพวกนี้ ไม่ค่อยได้กินผลไม้ด้วย อืม ขี้เดียจเด้เนาะ ขี้เดียจเจ้าของเว้าไทย อืม อร่อย มีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆ อืม เห็ดหอมก็ได้มาเยอะนะ ได้เยอะมาก อร่อยด้วยครับ อืม อิ่มครับบัดนี้ หรือว่า อร่อยแล้วก็ ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมา บ่เคย ลงเอ้ยหรือเคยอยู่เนาะ บ่เคยดอก นะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่ให้การติดตามรายการของผมหากว่าผิดพลาดผมก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้องเด้อก็พยายามอยากหาสิ่งใหม่ๆมาสรรหามาให้พี่น้องอยู่นะครับแต่ด้วยเวลาที่มันจำกัดของเจ้าของเลิกเรียนมาก็อย่างที่บอกนะครับพี่น้องเนาะ ก็ จักสิว่าจั่งใดช่วงปิดเทอมเบิ่งหนึ่งก็ส่ำบ่ได้ปิดนะครับก็เลยบ่ได้ไปสถานที่ใหม่ๆนะครับเพราะว่าจัดงานผ้าป่านะครับผมบ่ได้ปิดเทอมเลยยาวต่อจนฮอดเมษานะครับ ก็ มื้อนี้ก็บ่ได้กลับบ้านแหน่ล่ะพี่น้องมันบ่สะดวกหลายอย่างเนาะเรื่องการอาหารการกินถ่ายคลิปก็อันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามอยู่คือเก่าแล้วก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันอีกคือเก่านะครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ